สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของทศกัณฐ์เป็นตัวละครเอกสำคัญในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ของไทย ซึ่งอ้างอิงจากรามายณะของอินเดีย โดยทศกัณฐ์มีชื่อในภาษาบาลีสันสกฤตว่า ราวณะ หรือราพนาสูรเป็นที่รู้จักกันในฐานะพญายักษ์ผู้มีฤทธิ์มาก และเป็นเจ้ากรุงลงกา 1. กำเนิดและชาติภพเดิม นนทก อดีตชาติ ก่อนจะมาเป็นทศกัณฐ์อดีตชาติคือยักษ์ชื่อนนทกทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่เชิงเขาไกรลาศซึ่งเป็นที่ประทับของพระอิศวร นิ้วเพชร นนทกถูกเทวดาตนอื่นกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง จนเกิดความแค้น จึงไปทูลขอพรจากพระอิศวร โดยขอให้นิ้วเพชรคือนิ้วชี้ สามารถชี้ผู้ใดผู้นั้นเป็นอันต้องตาย ถูกปราบ เมื่อได้นิ้วเพชรแล้ว นนทกก็อาละวาดชี้ให้เทวดาล้มตายเป็นจำนวนมากทำให้พระนารายณ์ต้องแปลงกายเป็นนางอัปสรแสนสวย นางสุวรรณอัปสรมายั่วยวน และหลอกให้นนทกรำตามท่ารำที่ตนเองรำสอน จนกระทั่งนนทกชี้มาที่ขาของตนเอง นนทกจึงล้มลง คำสาป ก่อนตาย นนทกตัดพ้อว่าพระนารายณ์มีถึง4กร แต่ตนเองมีแค่2มือ ไม่ยุติธรรมที่มาหลอกตน พระนารายณ์จึงสาปว่าตนจะไปเกิดเป็นมนุษย์ มีเพียง2มือ และให้นนทกไปเกิดเป็นยักษ์ มี10หัว 20 มือ เพื่อที่จะได้มาต่อสู้กันอย่างสมน้ำสมเนื้อในชาติภพหน้า ซึ่งนนทกก็ไปจุติเป็นทศกัณฐ์ 2. ชาติกำเนิดในปัจจุบัน บิดามารดาเป็นโอรสของท้าวลัสเตียน กับนางรัชดาหรือรัชตี ชื่อเดิมมีชื่อว่าทศกัณฐ์แปลว่าผู้มี10คอ หรือ10เสียน หรือทศพัก ในทางสากลมักเรียกว่า ราวณะ หรือราพนาสูร รูปลักษณ์มีกายสีเขียว มี10เสียน 10หน้า และ20กรทรงมงกุฎชัย ปากเสยะ ตาโพลง เชื้อสาย สืบเชื้อสายมาจากพรหมพงศ์ 3. ชีวิตและการสร้างบารมี ครองลงกา ได้ครองเมืองลงกาต่อจากท้าวลัสเตียน ฤทธิ์และพร ด้วยการบำเพ็ญตบะและพรจากเทพเจ้าทำให้ทศกัณฐ์มีฤทธิ์และอำนาจมหาศาล ไม่มีผู้ใดสู้ได้ แม้แต่เทวดาก็ยังต้องยอมสยบ หัวใจ ทศกัณฐ์มีวิชาถอดหัวใจออกจากกาย ไปฝากไว้กับพระฤาษีโคบุตรทำให้เป็นอมตะ เป็นสาเหตุให้ยากต่อการปราบ ญาติพี่น้องที่สำคัญ กุมภกัน น้องชายร่วมมารดา เป็นยักษ์ที่มีความซื่อสัตย์ถือคุณธรรม พิเภก น้องชายร่วมมารดา เป็นโหรผู้มีความรู้ทำนายเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ แต่หลังจากนั้นถูกขับไล่ และไปสวามิภักดิ์ต่อพระราม นางสมณขา น้องสาวที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราววุ่นวาย เมื่อไปหลงรักพระราม และถูกพระลักษมันทำร้ายจนเสียโฉม 4. ครอบครัวและมเหสีเอก มเหสีเอกคือ นางมนโท เป็นธิดาของพญามยราบ โอรสและธิดามีโอรสธิดาหลายคน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ อินทรชิต หรือรณพักษ์เป็นโอรสที่เกิดจากนางมนโท มีฤทธิ์เก่งกาจมาก สามารถรบชนะพระอินทร์ได้ จึงได้รับพรเป็นศรพรหมัส 5. จุดเปลี่ยนสำคัญ ลักพาตัวนางสีดา เหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ คือการที่ทศกัณฐ์ถูกนางสัมมนขา ยุยงให้ไปลักพาตัวนางสีดามาจากป่า เมื่อนำนางสีดามาขังไว้ที่อุทยานของกรุงลงกาทำให้พระรามและพระลักษมันต้องยกทัพวานรตามมาเพื่อทวงคืน 6. วาระสุดท้าย ศึกสงคราม ทศกัณฐ์ทำสงครามกับกองทัพของพระราม ซึ่งมีหนุมานและสุครีพเป็นแม่ทัพเป็นเวลานาน มีการส่งโอรสและน้องชายที่มีฤทธิ์เดชออกไปรบ จนล้มตายไปทีละคน เช่น อินทรชิต กุมภกัน สิ้นชีพ ในที่สุดทศกัณฐ์ก็ออกรบด้วยตนเอง และถูกศรของพระราม เมื่อทศกัณฐ์กำลังจะสิ้นใจ หนุมานจึงเข้าไปขยี้หัวใจที่ฝากไว้กับพระฤาษีโคบุตรจนแหลกสลาย ทศกัณฐ์จึงสิ้นชีพลง คำสั่งเสีย ก่อนตาย ทศกัณฐ์ยังได้สั่งเสียกับพี่เพกน้องชานถึง 10 ปาก โดยส่วนใหญ่เป็นการสั่งสอนให้พี่เพครองเมืองโดยธรรม และไม่ทำความชั่วเหมือนตน ทศกัณฐ์จึงเป็นตัวละครที่มีมิติซับซ้อน ไม่ใช่แค่ตัวร้าย แต่ยังเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เปี่ยมด้วยความรัก ในนางสีดา ความหลง และมีวิชาความสามารถเป็นที่ยำเกรงไปทั่วทั้งสามโลกครับ